ตัวนี้ชั่วโมงละ 2M น่าจะได้นะครับ ดูดิครับ drop มาแล้ว1เครื่อง โอเคนะผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเรซิตี้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจุดฟาร์มจุดใหม่นะครับ ผมได้ทดลองวิ่งมา drop โคตรดีอะ drop ทุกตาเลยอะครับ drop ดีมากๆนะ ไป เดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งให้ดูนะครับว่ามันจะ drop ดีขนาดไหน เวล32ใจแก่ที่สิ้นหวัง สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับว่า อะไรทำยังไงทำตรงไหนอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับแต่ผมจะมาพาเวลคนดูมือใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จุดฟาร์มสำหรับคนเวลน้อยๆนะก็มีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ไล่ทำไปให้ทีละจุดทีละจุดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมเป็นคนใจกว้างนะครับผม มีจุดไหนที่สามารถหาเงินได้วิ่งจุดน้อยๆผมจะบอกเพื่อนๆได้ทุกคนนะครับ นี่เป็นรอบที่8นะครับ8เครื่องแล้วครับตอนนี้จะวิ่งให้เพื่อนๆดู10รอบนะนี่มาต่อด้วยรอบที่9นะครับไปกันต่อขับ Veloce R ชิวๆมาฟาร์มหาเงิน ให้เพื่อนๆดูกันนะครับน้ำมัน 250,000 ไม่มีปัญหานะครับแต่ดูตังผมสิมีอยู่ 900,000 เอาไปตีบวกรถหมดนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยเนี่ยว่าผมขยันฟาร์มขนาดนี้ผมเอาตังไปไหนหมดก็ผมเอาตังไปตีบวกรถเล่นหมดครับนี่นะครับ drop อีกแล้วนะครับรอบที่9นะครับ มาอีกหนึ่งเครื่องนะครับรอบที่9ของเรา drop ดีมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า drop ดีจริงๆนะครับไปต่อกันรอบที่10นะครับ นี่นะครับรอบที่10 drop ไฟท้ายนะครับเครื่องไม่ออก เป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับจุด drop ใหม่ของเรานะครับเพื่อนๆลองไปวิ่งกันดูได้เลยนะครับมันออกดีจริงๆนะครับผมวิ่ง10รอบออก9รอบนะครับรอบที่10ออกเป็นไฟท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในการที่ผมจะทำคลิปลงคลิปอัพคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเกม raycity นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากของผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม